ที่จะนะยกเลิกร้อยสิบสองหรือเรียกร้องให้มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างสมบูรณ์หรือว่าฟรีฟูลฟรีดอมนั่นคือการยกระดับเข้าสู่การเปลี่ยนระบบทันทีนะครับก็รับรู้ไาแค่นี้นะฮะครับครับอาจารย์ครับก็ก็ได้สมควรแก่เวลานะอาจารย์นะขอบคุณมากครับฮะขอบขอบคุณมากอาจารย์แล้วโอกาสหน้ายังไงจะเตรียมคําถามแล้วก็เชิญอาจารย์มาให้ความรู้กับพี่น้องเราอีกนะครับ ครับแล้วยังไงเอาไปวางไว้ที่ที่ที่ไออะไรนะไอไอรายการของผมเ่ยนะยูทูบไปหน่อยนะขอบคุณมากอาจารย์ต่ว่โอกาสหน้าเดี๋ยวนะครับเสียงเสียงโผล่มาอาจารย์งั้นรอบกวนอาจารย์แค่นี้นะครับอาจารย์ครับน้องเราอีกนะครับครับผมครับสวัสดีครับยังไงเอาไปวางไว้ที่ที่ที่ไออะไรนะอ๋อนี่เสียงแทรกเข้ามานะครับโอเคครับก็อาจารย์ชูพงศ์จีท่วนนะครับท่านได้ให้ความรู้กับพวกเราขออภัยนะครับเมื่อกี้รู้สึกสัญญาณเสียงจะหายไประยะหนึ่งผมเพิ่งมาเห็นครับนะครับมัวแต่ ฟังอาจารย์เพลินนะครับแล้วก็อ๋อนะครับโดนเล่นซะแล้วสัญญาณนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็หลุดหายไปอ่โอเคพี่น้องที่ยังฟังอยู่นะครับตอนนี้สัญญาณกลับมานะครับโอ้ก็ก็เอาเป็นว่าน่าจะหายไปไม่เยอะนะครับนี่ก็มาต่อให้อีกเล็กน้อยนะครับไม่น่าเราเมื่อกี้เห็นของหลวงตาเนี่ยจากร้อยนะครับร้อยก,กว่าๆนี่เหลือ สานีหลวงตานะครับเหลือ20 20กว่ารายขออภัยนะครับคำถามเยอะมากนะครับแล้วก็พี่น้องแสดงความเห็นเยอะวันนี้นะครับไม่มีเวลาจะอ่านทั้งหมดแต่ขอบคุณที่มานั่งฟังนะครับแล้วก็จริงๆนีนะครับผมต้องต้องพูดด้วยความมั่นใจว่านะสำหรับการต่อสู้ของพวกเราเนี่ยเรามาถูกทางแล้วล่ะที่ 1. ต้องยืนยันว่าต้องเปลี่ยนระบอบนะครับแล้ว2นั้นพวกเราทุกคนนั้นนะครับมีหน้าที่ต้องมาร่วมกันทำนะครับ ขบวนที่ว่าคนนั้นเขาจะทําคนนี้เขาจะทาเนี่ยนะที่สุดแล้วถ้าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยคำตอบสุดท้ายมันอยู่ที่พวกเรานะครับต้องไปมีส่วนร่วมเนะ่เพียงแต่ว่าการก้าวไปสู่ชัยชนะนั้นอนะ่ะมันต้องมีอยู่หลายฝ่ายมากนะครับแต่สถานการณ์มันจะคัดกรองบุคคลคัดกรองอวิธีการนะครับจนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยล้อมรวมมาอย่างวันนี้นะครับแม้กระทั่งนะักการเมืองเองก็อย่างอย่างที่ได้นะหลวงตาได้กล่าวไปนะครับ ก็ออกมาพูดกันแล้วว่าเลือกตั้งภายใต้ระบอบนี้นะครับมันไปไม่รอดคือเมื่อก่อนเนี่ยใครมาขวางการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ไม่พอใจละมองเป็นศัตรูยิ่งมาวิพา์วิจารนะครับแล้วก็บอกว่าไปไม่รอดเดี๋ยวจะอย่างนั้นนี้ก็เหมือนก็ว่าเป็นการไปแช่งอย่างนี้หลวงตาชูพงจะถูกเข้าใจผิดอยู่เยอะนะครับก็นะครับในที่สุดแล้วนะครับสถานการณ์มันก็ทําให้เราตาสว่างอะ่ะคือบางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องพูดเร็วเกินไปเนี่ยคนมันก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมไปย้อนดูอะไรหลายเรื่องที่ได้ทําไว้เนี่ยบางเรื่องเราพูดไว้เนี่ยเรื่องการสร้างพลังของมวลชนนะครับอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่ามันมันเร็วเกินนะครับครบนะมันเร็วเกินเวลาแล้วก็นะผู้รู้ทั้งหลายก็จะบอกว่าบางอย่างเนี่ยเราไปเร่งมันไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับต้องตามภาวะวิสัยอันนี้ก็พอจะเข้าใจแต่ที่หน้านะหน้าหน้าเป็นห่วงก็คือการคิดแบบคนไทยเราเนี่ยรู้อยู่ว่ามันจะต้องทำาน แต่เป็นประเภทข้อสารกรอกหมอ้อหรือไม่ก็คือนะเกิดเหตุมาปุ๊บก็ค่อยๆค่อยๆมาคิดวิธีการหรือว่าให้มันเป็นไปนะ่เดี๋ยวมันก็ได้เองและมันก็ไปเองแหละนะมันก็เอาเป็นไปของมันเองทําได้เองมันก็นะความเป็นจริงนะครับการปฏิวัติทุกประเทศก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับที่สุดแล้วประชาชนก็ต้องสู้เมื่อเขาบังคับให้ประชาชนต้องสู้นะครับประชาชนก็ชนะนะเอาหลวงตากลับมาอีกนะครับอาจารย์ครับ ครับครับผมผมยังอธิบายอยู่กับพี่น้องเมื่อกี้เสียงเราหายเสียงเราหายไปประมาณสักน่าจะสี่ห้านาทีหรือเปล่าอาจารย์นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมออกไปอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้ชี้แจงแล้วก็สรุปขมวดท้ายอาจารย์มีอะไรอีกหรือเปล่าครับอ๋อไม่มีครับไม่มีเชื่เลยโอเคครับอาจารย์ขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับอาจารย์ก็คงเป็นเสียงหายเมื่อกี้นะครับต้องขอภัยพี่น้องนะครับคือดูนั่งฟังหลวงตาเพลินแล้วก็ดูหน้าจอไปด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับก็เลย นะครับดูแลไม่เต็มที่แต่ว่านะครับแนวทางเนี่ยนะครับมันต้องมีกรอบบ้างนะต้องมีการจัดการนะถ้าไม่จัดการเนี่ยอย่างเช่นระดับจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ไม่มีนะจริงๆเรียนพี่น้องตรงๆนะทางเพื่อไทยเขาคุณทักษิณน,นะเขาสู้แนวของเขานะแล้วก็การสู้ของเขานั้นเขาอาจจะมองว่าเราเป็นเพื่อนเป็นนะเครือข่ายประชาชนยังไงก็ต้องเข้าข้างกันอยู่แล้วแต่ถ้าท่านออกหน้ามา นะครับมาต่อสู้แล้วยืนหน้าไปเนี่ยก็โดนเขาเล่นงานแล้ววันนี้เกมที่เขาเล่นก็เป็นลักษณะที่มันก็จําเป็นจะต้องใช้วิธีการนะครับต่างๆนะครับคือมวยต่อยแบบนักการเมืองอ่ะนะครับแบบคนที่เขาอยู่กับอํานาจระดับสูงเขารู้ว่ากลไกอํานาจรัฐเป็นอย่างไรเขาจะเล่นแบบนั้นนะครับเขาอาจจะมองนะครับพวกเราแล้วก็ถือว่านะครับอยู่ในแผนของเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือไม่ให้พวกเราทํางานไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปประสานกันอะไรกัน เพราะว่าถ้าเป้าหมายคือขบวนประชาธิปไตยเนี่ยเป้าหมายอันเดียวกันเนี่ยที่สุดแล้วมันก็มาอยู่ที่เดียวกันเพียงแต่ว่านะครับจริงๆเนี่ยถ้าสามารถจะประสานกันได้อย่างที่ผมคิดไว้เนี่ยนะครับถ้ามองซะว่าการจัดการบริษัทเนี่ยบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยถึงจะมีสาขาแตกย่อยไปอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้หรืออยู่ต่างประเทศเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดการมันต้องมีการะวางแผนแล้วก็ต้องต้องรู้ว่ามีแผนแกไหนอะไรยังไงบ้างแล้วต้องมีคนรับผิดชอบมีเจ้างานแล้ว การเปลี่ยนแปลงระดับประเทศนี่ไม่มีด้อย่างนี้คือสิ่งที่ผมเถียงมาตลอดแม้กระทั่งกับหลวงตาเนี่ยบางครั้งเนี่ยหลวงตาก็จะมีแนวคิดประมาณค่อนข้างจะไม่ตรงกับผมในเรื่องนี้นะของผมเนี่ยการจัดการไม่ได้แปลว่าต้องจัดการทั้งขบวนแต่ว่าในจุดที่เราทําได้ต้องทําแล้วก็ค่อยๆประสานเชื่อมกันไปแต่นี่ถามว่ามันไม่เกิดไหมเกิดที่หลวงตาทําจริงๆก็คือการจัดการหลวงตาก็มีสายของหลวงตาที่ไปจัดการนะจริงจริงทก่อนก่อนที่มันจะเกิดนนจะเกิดนกปรกรกปรชได้ซ้ํา นะครับชุมชนคนรู้ใจทั้งหลายนั่นหลวงตาที่สู้มา3า40บปีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็รู้ดีว่านะครับเรื่องของมวลชนนี่จำเป็นผมนี่มาสู้จริงๆเนี่ยมาสู้การเมืองเมื่อปี2006 2 0 0อพันเนี่ยนะครับสนใจการเมืองมาตลอดแต่ว่ามาเข้าสู่นะการแลกเปลี่ยนทางการเมืองก็สนใจจริงๆก็ตอนที่คุณนักสินโดนตั้งแต่ปี2005นั่นแหละนะครับขึ้นปี2006นี่เริ่มหนักก็สนใจหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วมันอินเทอร์เน็ตมันช่วยได้ ผมมาอยู่อเมริกาตั้งแต่ปี2001นะพี่น้องเพราะฉะนั้นแต่ว่าตามตลอดนะครับตามตลอดและยิ่งช่วงคุณนักศิลทํทำงานนี่ก็จะฟังการเมืองอยู่ต่างประเทศก็จะต้องสนใจการเมืองแล้วก็ผมสนใจเรื่องเว็บไซต์แล้วก็นะจะจะเขาเรียก e-learning นะครับก็ distance education พวกนั้นและใช้เว็บสําหรับการศึกษานี่ก็จะเป็นคนแรกๆเลยที่ทําตั้งแต่นูนะ่นปี94 95 96นะพี่น้องอก็เริ่มสนใจแล้วแล้วก็พอ ก่อนปี2000นเนี่ยผมก็ได้ทำโปรเจกต์อะไรต่างๆก็สนใจการเมืองมาแล้วก็นะครับได้บทสรุปอะไรบางอย่างของตัวเองเหมือนกันแล้วคิดว่าควรจะต้องอย่างการจัดการมวลชนเนี่ยการประสานมวลชนแล้วสร้างคุณภาพในเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยถ้ามีการจัดการน่ยมันเป็นเรื่องที่นะครับวันนี้นะครับเราน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะแต่ว่านะครับที่สุดแล้วนะครับเมื่อมันไม่มีการจัดการและคนที่เขาอยู่ในจุดที่ควรจะจัดการได้เขาก็ทําในจุดที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์ สถานการณ์มันไม่ทําให้เขาได้คิดว่าจะต้องเตรียมมวลชนไว้สำหรับการต้องมาล้มทั้งระบอบแล้วก็มาสร้างประชาธิปไตยเขามองว่าก็มีมวลชนเพื่อกดดันสั่งตรงข้ามที่มันมาโดยไม่ชอบทําให้ออกไปเสร็จแล้วก็มีการเลือกตั้งเขาก็ได้เปรียบเนี่ยแต่ลืมนึกไปว่านะคงคิดไม่ถึงหรอกไม่ท้ง่งคุณนักสินก็คิดไม่ถึงว่าเขาจะเล่นเล่นงานหนักขนาดนี้นะครับก็คิดว่าเพราะยังก็ยังคุยกันอนะ่ะเลือกทัตเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่ก็นะเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่ก็ชนะเอาเสาไฟฟ้าลงก็ชนะใช่ไหม แล้วก็ย่อเย,อเยอ้ยฝั่งโครงข้ามอยู่ตลอดเวลาที่ไหนได้เผด็จการเนี่ยมันไม่ยอมไม่มีการเลือกตั้งนะโครงการเรื่องการจัดการบริหารประเทศที่เก่งกว่าก็ได้เปรียบตลอดนะทักษิณคิดเพื่อไทยทํานะครับนะปรากฏว่ามันไม่ยอมให้ทาไม่ยอมให้ทำยักโทษอีกต่างหากแล้วตอนนี้จะเขียนกฎกติกานะครับล้อมหน้าล้อมหลังไมหมดคือบางทีคนมันก็ก็ต้องเรียนรู้ตามสถานการณ์นะครับ แต่สิ่งที่น่าจะเป็นกฎเกณฑ์ที่ให้รู้คือว่าประชาชนต้องลุกมาสู้ประชาชนต้องตื่นรู้ประชาชนต้องไม่ยอมรับสิ่งชั่วร้ายนะครับนั่นคือที่มาของนะแนวทางมดแดงล้มช้างผมเนี่ยคิดคิดคิด,ค,ดคิดมาตลอดนะครับอย่างมดแดงล้มช้างเนี่ยคิดตั้งแต่ปี2011อพี่น้องเริ่มจากนะมาร์คมันฆ่าพี่น้องปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มมองเห็นว่าสงสัยว่าถ้าไปสู้ตามระบอบนี้นะอย่างตอน,น,นเริ่มฟังหลวงตาชูพง์บ้างแล้ว ก็เชื่อมั่นนะผมก็เชื่อว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างถ้าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างก็แปลว่าต้องล้มทั้งโครงสร้างจะไปล้มเขาได้ยังไงนะครับก็ต้องไปยึดอานาจต้องนะ่ยจะไปใช้ความรุนแรงล้มกันจริงๆเนี่ยปี53 5สี่นี่ผมก็แอบหวังอยู่นะว่าเมื่อมันเลวร้ายอย่างนั้นพวกเราก็ตาสว่างแล้วว่านะครับก็ล้มมันไปเลยเห็นคนเข้ากรุงเทพนี่ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะแอบฝันนะตามภาษาคนที่แบบรู้น้อยนะครับโอ้โหห้าสองนะครับเต็มกรุงเทพห้าสาม นะครับอู้ยนะอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าไม่ได้คิดว่าประเภทจะไปล้มเขานะก็ยังมองว่าเอาอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่ก็ต้องชนะชนะเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆเข้าไปแก้ไขนะครับยิ่งอภิสิทธิ์มันเลวร้ายกับพวกเราอย่างนั้นเนี่ยชนะยังไงก็ชนะนะครับเพราะเลือกตั้งก็ถล่มทลายนะถึงแม้จะโดนนะครับก็เล่นง,งานหลายเรื่องแต่ว่าพอเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยก็มาตาสว่างกันจริง,รงๆก็หลังจากที่คุณยิ่งรักขึ้นนั่นแหละผมนี่สว่างยิ่งกว่าสว่างโลเลยทีเนี้ หลักผมนี่ไม่มีสันผอนคลายสันสันคอนเลยนะครับเราจะเข้าใจถึงนะถึงถึงโครงสร้างใหญ่ๆ่เพราะรัฐมนตปี50มันมาแสดงผลชัดเจนที่สุดก็ตอนที่คุณยิ่งรักขึ้นเป็นนายกที่จริงมันแสดงผลเริ่มตั้งแต่ตอนจากการคุณทักษิณแล้วแต่เราก็ยังมองว่าเอ้านะเป็นเรื่องบางเฉพาะบางกลุ่มแต่มาตอนที่เขาจะเล่นงานคุณยิ่งรักเนี่ยเขาเล่นหมดไหมแล้นะรเราก็ได้รู้ไง เอาละพี่น้องนะครับเดี๋ยวพูดไปจะเป็นการเกินเยื่นเยอะยาวนานนะครับก็สรุปให้พี่น้องได้ฟังว่าวันนี้ปัญหามันสรุปเลยแล้วว่าเราจะต้องรวมตัวกันไปล้มอำนาจเขาไม่มีทางอื่นเลือกตั้งก็ไม่ไมได้แล้วรัฐมนูญเนี่ยมันเขียนรัดไว้แล้วมันก็จะยัดให้เราเนี่ยเราล้มรัฐมนูญมันก็จะอยู่ต่อยังไงมันก็มีมาตรา44นะครับมันมีเครือข่ายเพราะมันนักเขียนกฎหมายมันจะเขียนร่างใหม่ตั้งคณะร่างใหม่ตั้งรัฐบาลช่วคราวมันก็ยืดเวลาของมันอยู่นั่นแหละ หน้าที่เราคือไล่มันออกไปแล้วก็ไล่แล้วยึดอานาจแล้วก็เอามาเป็นของพวกเราแต่ทําอย่างนั้นได้จํานวนเราต้องมาหาศาลไอ้เรื่องต่างประเทศนะครับเราก็มีตัวแปรเอื้อนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องมีตัวตัวแทนพี่น้องเข้าไปพูดคุยแล้ววันนี้จดหมายที่ผมให้เขียนนะก็ดักทางไว้หมดแล้วนะครับผมดูแล้วยอดยอดออยอดดาวน์โหลดนะครับมี2ลิงก์นะครับลิงก์แรกประมาณพันกว่าลิงก์ที่2นะเมื่อเช้านี้ได้900กว่าตอนนี้น่าจะพันกว่าแล้วพี่น้องนึกดูว่าจดหมาย2,000ฉบับเนี่ย ถ้าไปสถานทูตอเมริกาแล้วไปบอกเขารู้ว่าประชาชนนไม่ยอมนะแล้วมันละเมิดสิทธิมนชนมันเลวร้ายมากแล้วมันคิดจะอยู่ต่อเรารู้ทันเราไม่ยอมรับมันนะครับยังไงก็ไม่ยอมรับแล้วจะลุกขึ้นมาล้มไอ้พวกนี้ช่วยเราด้วยวันที่เราลุกโอเคไหมอย่างเงี้ยจดหมายหนึ่งฉบับพี่น้องเขียนชื่อเขียนอะไรของตัวเองไปแล้วก็ติกต๊กติ๊กติ๊กส่วนที่พี่น้องเห็นนะครับสิ่งส่วนที่พี่น้องเห็นด้วยนะครับว่าอะไรเป็นยังไงข้อไหนเห็นด้วยก็ใส่ไม่เห็นด้วยก็ก็ว่ากันตามนั้น นะเสร็จแล้วพี่น้องก็นะครับนะส่งไปจะเป็นสถานทูตอเมริกันนะครับ UN Security Council นะ EU นะครับนะทั้งหมดเนี่ย <c oughs> ผมคิดว่ามันน่าจะรวบรวมประเด็นที่ทีนะ่จำเป็นต้องพูดต้องบอกต่างชาติให้เขามั่นใจว่าประชาชนไใจจะสู้เนี่ยนะไว้มากพอสมควรพี่น้องก็ไปดูว่าข้อมูลส่วนตัวจะเอาไปแค่ไหนยังไงอีเมลเนี่ยนะครับมันให้ไปได้เพื่อเขาจะได้มั่นใจว่าอ๋อมันมีที่มาที่ไปนะ ลองติดต่อไปเนี่ยนะครับก็จะได้รู้แล้วที่ว่างข้างล่างนะพี่น้องอยากจะเขียนเป็นภาษาไทยอะ,อะไรก็ได้ความคิดของพี่น้องก็เขียนไปนี่คือนะครับสิ่งที่เราทําได้เลยนะครับแล้วมันก็จับมือเราดมไม่ได้เพราะเป็นการทําแบบใต้ดินนะครับมุดมัดมุดมัดกัดกันไปเต็มเลยนะแหละนนี่ก็ห <c oughs> วังว่าจะเป็นประโยชน์นะพี่น้องนะแล้วก็ยังไงเดียเ๋ยวนะครับก็จะสารกันในเรื่องความคิดกับหลวงตาชูคงนะครับอยู่เรื่อยๆแล้วก็ขบวนต่างๆนะครับในส่วนของประชาชนเนี่ยยังไงก็ต้องโตพี่น้อง เราจะต้องโตนะครับเราไม่ไม่หยุดนิ่งแน่ๆนเอาวันนี้วันเกิดคุณฉันทนานะครับก็ก็แฮปปี้เบิร์เเดย์นะครับเห็นว่าบอกตอนนี้เป็นวันเกิดพอดีนะครับขอให้นะครับคุณพระคุณเจ้านะครับปกปักรักษาแล้วก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็มีความสุขความเจริญนะครับคิดจะทําสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะครับที่ดีต่อตนเองแล้วก็ต่อคนรอบข้างต่อสังคมก็ขอให้ประสบความสําเร็จในทุกประการนะครับ เอาละพี่น้องคงไว้แค่นี้นะเดี๋ยวจะยาวเกินไปแล้วนะครับนี่ก็มาต่อท้ายให้ต้องขออภัยนะครับที่สัญญาณมันหายเมื่อกี้โดยที่ผมไม่ทันได้รู้ตัวนะครับแต่คิดว่าก็น่าทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วตอนนี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ